คิมเบอร์ลี่ สวยสง่าแปลงโฉมเป็นนางนพมาศอลังการทั้งตัวมูลค่า 30 ล้านบาท คิมเบอร์ลี่สุดงามสง่าแปลงโฉมเป็นนางนพมาศนารีศรีสัชนาลัยสุโขทัยธานี สวมผ้าไหมโบราณจากสุโขทัยเครื่องประดับทองคำทั้งตัวมูลค่ารวม 30 ล้าน สำหรับการจัดงาน ICONSIAMCHAOPHRAYA River of Eternal PROSPERITY ลอยกระทงบนสายน้ำแห่งความเจริญรุ่งเรือง เพื่อร่วมสืบสานวัฒนธรรมและอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทงแบบรักโลกของไทย ส่งเสริมการใช้กระทงจากวัสดุธรรมชาติลดการทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หนุนประเพณีลอยกระทงขึ้นแท่นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ยูเนสโก ในปี 2567 โดยคิมเบอร์ลี่แอนโวนเทมัส นางนพมาศปี 2566 เผยโฉมความงามสง่าในชุดนางนพมาศ ซึ่งปีนี้ได้รับการออกแบบโดยอาร์ตอัครรัตน์เนรมิตศิลป์แชมป์ชุดประจำชาติบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 5 ปีซ้อนในชื่อชุด นารีศรีสัชนาลัยสุโขทัยธานี มูลค่า 10 ล้านบาทด้วยผ้าไหมโบราณจากสุโขทัย ทอด้วยจิตวิญญาณของช่างพื้นเมืองที่สืบทอดฝีมือจากบรรพบุรุษ สื่อถึงความงามและความร่ำรวยมั่งคั่งของสตรีชนชั้นสูง ประดับเพชรพลอย ปักดิ้นทองแบบโบราณ งานหัตถศิลป์ของช่างไทยที่หาดูได้ยากในปัจจุบัน ศิราภรณ์อันล้ำค่า ถอดแบบลายปูนปั้นจากนครศรีสัชนาลัย จึงนับได้ว่าเป็นงานที่ทรงคุณค่าในความเป็นไทยยิ่งนัก พร้อมด้วยสำรับเครื่องประดับทองคำล้ำค่าที่ออกแบบและรังสรรค์ผลงานโดยทองธนิน ชุด รัตนมาศพิลาสจักรพรรดิเป็นงานประณีตศิลป์ชั้นสูงตำรับช่างทองในราชสำนัก ประกอบด้วยทับทรวง สร้อยคอต่างหูพาหุรัตและปั้นเหน่งพร้อมสายเข็มขัดโดยออกแบบเป็นลวดลายหงส์เปรียบดัง สตรีในราชสำนักผู้สูงศักดิ์ประดับด้วยอัญมณีไข่มุกอันเป็นอัญมณีแห่งพระแม่คงคา ตัวแทนแห่งสตรีผู้เลอโฉมและเพียบพร้อมไปด้วยสติปัญญาและประดับด้วยเพชรมูลค่ารวมกว่า 20 ล้าน รัตนมาศพิลาสจักรพรรดิแปลความหมายว่าจันแก้วอันเป็นที่รักยิ่งของพระเจ้าแผ่นดิน ซึ่งจันแก้วในที่นี้หมายถึง นางแก้ว หรือนางนพมาศ คอนเซปต์ผลงาน เพื่อยกย่องความงดงามและปัญญาอันปราดเปรื่องของนางนพมาศในการคิดประดิษฐ์กระทงเป็นรูปดอกบัวถวายแด่สมเด็จพระร่วงเจ้าในพระราชพิธีจองเปรียงวันเพ็ญเดือน 12 โดยภายในงานจะได้พบกับคิมเบอร์ลี่แอนโวนเทมัส นางนพมาศปี 2566 เผยโฉมความงามสง่าในชุดนางนพมาศซึ่งปีนี้ได้รับการออกแบบโดยอาร์ตอัครรัตน์เนรมิตศิลป์แชมป์ชุดประจำชาติบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 5 ปีซ้อนในชื่อชุดนารีศรีสัชนาลัยสุโขทัยธานี มูลค่า 10 ล้านบาทด้วยผ้าไหมโบราณจากสุโขทัย ทอด้วยจิตวิญญาณของช่างพื้นเมืองที่สืบทอดฝีมือจากบรรพบุรุษ สื่อถึงความงามและความร่ำรวยมั่งคั่งของสตรีชนชั้นสูง ประดับเพชรพลอย ปักดิ้นทองแบบโบราณ งานหัตถศิลป์ของช่างไทยที่หาดูได้ยากในปัจจุบัน ศิราภรณ์อันล้ำค่า ถอดแบบลายปูนปั้นจากนครศรีสัชนาลัย จึงนับได้ว่าเป็นงานที่ทรงคุณค่าในความเป็นไทยยิ่งนัก พร้อมด้วยสำรับเครื่องประดับทองคำล้ำค่าที่ออกแบบและรังสรรค์ผลงานโดยทองธนิน ชุด รัตนมาศพิลาสจักรพรรดิเป็นงานประณีตศิลป์ชั้นสูงตำรับช่างทองในราชสำนัก ประกอบด้วยทับทรวง สร้อยคอต่างหูพาหุรัตและปั้นเหน่งพร้อมสายเข็มขัดโดยออกแบบเป็นลวดลายหงส์เปรียบดัง สตรีในราชสำนักผู้สูงศักดิ์ประดับด้วยอัญมณีไข่มุกอันเป็นอัญมณีแห่งพระแม่คงคา ตัวแทนแห่งสตรีผู้เลอโฉมและเพียบพร้อมไปด้วยสติปัญญาและประดับด้วยเพชรมูลค่ารวมกว่า 20 ล้าน สำหรับไอคอนสยามเป็นแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยา หนึ่งใน Global Destination หรือสุดยอดจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลก หมุดหมายสำคัญของกรุงเทพมหานครและประเทศไทยที่นักท่องเที่ยวจะต้องมาเยือน พร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนและส่งเสริมมรดกวัฒนธรรมประเพณีไทยอันล้ำค่าให้ประเทศไทยก้าวเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางวัฒนธรรมระดับโลก Global Cultural Influence